พี่มันใช้ได้จริงๆครับพี่ดูนะฮะ ใช้เวลาไม่นาน นะฮะ หญ้า เรียบนะครับ ตอบโจทย์นะฮะ เพราะว่าปาล์มเล็ก เครื่อง ถ้าเราใช้ตัวลากมันจะตัดได้ไม่ถึงนะฮะตัวนี้พี่ กวาดเรียบนะฮะทางไม่เสียด้วยนะฮะ นะครับ โอเคนะครับพี่ ตอบโจทย์นะฮะใครสนใจก็สั่งซื้อ ตามที่พี่เขาแนะนำเลยนะครับพี่ผมเอามาใช้งานผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะฮะหญ้าหนามากพี่ หญ้าหนามากนี่ถ้าใช้ประเภทเครื่องสะพายคงจะแย่ฮะ แต่นี่พี่ใช้เวลาแค่ประมาณ15นาทีนะฮะพื้นที่ขนาดนี้นะฮะไม่ถึง15นาทีพี่ เรียบร้อยเลยฮะพี่เซฟเวลานะฮะโอเคครับพี่นี่ฮะดีจริงๆเลอะเทอะหน่อยพี่ แต่ว่าถ้าได้ล้อเสริมมาสักหน่อยพี่คงจะดีกว่านี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะหาเพิ่มนะฮะ โอเคนะครับพี่